พระองค์จึงเรียกกรรมเนี่ย ว่าเป็นผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช พระองค์จึงตรัสว่ากัมมังเขตตัง เขตตังแปลว่าไร่นาหรือผืนนา กัมมังกรรมคือผืนนา วิญญาณ วิญญาณังพีชัง วิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโห ตัณหาเป็นยางในพืช สิเนโหหรือสิเนหา ความสิเนหาเนี่ยคือยาง คือความอยาก เปรียบเหมือนยาง ความสดของเมล็ดพืช เนี่ย อวิชชานิวรนานัง อวิชชาเป็นเครื่องกั้น สัตตานัง ของสัตว์ ตัณหาสัญโยชนานัง ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซาม วิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้น หรือถ้า มัชฌิมายะธาตุยาธาตุปานกลาง วิญญาณังปฏิทิตัง รูปภโวก็เกิดขึ้น รูปภพเกิดขึ้น ถ้าโยมเข้าฌาน1 2 3 4ได้ นี่เป็นมัชฌิมายะธาตุยาเป็นธาตุปานกลาง ถ้าโยมเข้าสมาธิระดับอรูปได้ เป็นปณีตายะธาตุยา ปณีตะคือประณีต ธาตุยาคือธาตุประณีต วิญญาณังปฏิทิตัง อรูปภโวก็เกิดขึ้น นี่เป็นองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าในญาณ จำแนกกรรมอย่างละเอียด เรียกว่ามหากรรมวิภังค์ของตถาคต ซึ่งไม่มีใครทราบนอกจากตถาคต